Can you kiss me kiss me ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
หนูไม่เคยไปเที่ยวนครสวรรค์เลย และเขาก็ประกาศสักที หลังจากที่หนูยังไม่ได้ไปโรดโชว์ Kiss Me เลย ก็รอเจอทุกคนนะคะ เซ็นทรัลนครสวรรค์ พาเที่ยวได้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมี school tour ด้วยละมั้ง แต่ว่าไม่รู้ว่าไปกี่โรงเรียน ก็เจอกันครับ คือนี่ชอบ school tour มากนะ รู้สึกเป็นอะไรที่แบบสนุกนะ คิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของ Kiss Me แล้วล่ะ คิดว่านะ ซิงเกิลที่ สิบเจ็ด pre-order หรือเปล่าใช่ไหม ที่จะมีแถมโทเค็นเป็น Request Hour Token ด้วย ไป pre ได้ spoil ว่าถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้ว เลิศมาก ดูแล้วแบบขนลุกเลย ยังยังไม่เห็น เห็นแค่แบบบรรยากาศวันนั้น ก็ดูก็รู้แล้วว่าขนลุกขนลุกยังไง หนาวไง เป็นหวัดเลย ไม่เกี่ยว ลุกเพราะว่าน้องแอลทำถึง ต้องมีโหวตเลือกซีนใน เอ็ม วี ไหม โอ้ย ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับไอเดียค่ะ เอ่อ <laughs> เพื่อทาง Official เขาแบบจะเอาไปไอ้นี้ได้ <coughs> ไม่ต้องโหวตโหวตทำไมเลือกซีน เอ็ม วี ชุด เอ็ม วี อลังการกว่ารุ่นพี่ไหม คล้ายๆกัน ไม่อลังมาก ไม่ได้แบบบูว้าว แต่ว่าเราใช้ความแบบเป็นตัวเองแบก เราใช้ความความความสวยที่เรามี พูดไปเรื่อยไม่เกี่ยวอ่ะ ก็รอดูไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่า แต่ว่าพอพอฟังคอนเซปต์ เอ็ม วี ครั้งแรกก็รู้สึกชอบนะคะ หนูรู้สึกมันแบบเป็นอะไรที่ art art ดีแบบเป็นงาน art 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 ไหม art แหละ art ใช่ art รูปโปรไฟล์ก็ art รูปทุกอย่าง อุ้ย ทุกคนรอดูเลย มันจะแบบ new era จริงๆ มันจะเป็นรูปโปรไฟล์ที่แบบ ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน <laughs> เฮ้ยพอพูดแล้วทุกคนก็จะแบบคาดหวังอะไรอย่างนี้ป้า แต่ว่าคาดหวังได้ เพราะมันก็ก็ไม่เหมือนกับที่เคยมีมาจริงๆนะ เออ นั่นแหละ <laughs> ขอ เอ็ม วี มีเนื้อเรื่องบ้าง มีนะ มีมีมี แต่ต้องตีตีความเนื้อเรื่องเองนะ อาจจะไม่ได้มีแบบเนื้อเรื่องที่แบบชัดเจนขนาดนั้น แต่มันจะจะมีเนื้อเรื่องของมันอยู่ค่ะ จริงๆน้องเนื้อเรื่องก็เล่าไปตามเนื้อเพลงอะจริง ๆ แล้วอะอะไรนะรูปโปรไฟล์กลับหัวไม่ ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอ ตั้งตารอได้ คาดหวังได้นิดนึง จะบอกว่าเราจะได้เจอกันเยอะมากๆ ในเดือนถัดไป นี่เดือนอะไร เดือนนี้แล้วเดือนถัดไปจะได้เจอกันทุกอาทิตย์เลยวิ spoil นะเนี่ย เอ่อ request hour ไปโหวตได้นะคะทุกคน มีเพลงมากมายให้โหวต เพิ่งรู้ด้วยว่าโหวต top สิบ เป็นแบบล็อกก็คือโทเค็นไม่ได้ burn ก็ใครมีแล้วก็อยากอยากฟังเพลงไหนก็ไปโหวตได้ จะได้โทเค็นคืนนะคะ ฉันโหวตเพลงอะไรดี อ๋อ รู้แล้ว อยากให้ทุกคนโหวตดาเลโนอ่ะ อยากเต้นอีกรอบรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เต้นแบบเต็มเพลงเลยค่ะดาเลโนไปโหวตได้นะโหวตเพลงซิงสิบเจ็ดด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเลิศเหมือนกัน แต่เพลงน้อยลงอ่ะ จากยี่สิบห้าเหลือแค่สิบเจ็ดเพลงในคอน ก็คิดว่าสิบเจ็ดเพลงก็เป็นปกติของเวลาคอนเสิร์ตนะ แบบว่าถ้าเทียบกับ theater ก็สิบเจ็ดเพลง ถ้าเทียบกับคอนรุ่นสามก็ประมาณสิบเจ็ดเพลงนะคะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วยี่สิบห้าเป็นอะไรที่แบบจุกๆเลยอะ <laughs> แต่คิดว่าตอนนั้นตอนนั้นคนน่าจะเยอะกว่า ตอนนี้คนน้อยลงหรือเปล่า ไม่รู้โหวตโยบิซูเตะได้นะคะทุกคน ถ้าอยากให้ วี เอ็ม วี เสียใจอ่ะ คือหนูจะไปเล่นหนูจะได้เต้น Rumor อีกไหม แต่เซ Rumor ไม่มีหนู เลือกตามที่ทุกคนอยากฟังเลยดีกว่า ไม่รู้จะโหวตอะไร เพราะว่าสนามผู้ใดคือที่หนึ่งในใจ ถูกต้องค่ะ ถ้าอยากฟังวาสนาผู้ใดเก็บเงินไว้ได้เลย น่าจะได้ฟังแน่นอน ไม่ช้าก็เร็วๆนี้ ไม่ช้าเร็วๆไม่เร็วไม่ช้า ไม่เร็วไม่ช้า ไม่เร็วไม่ช้า รอเลย หรือว่าหรือว่าจะโหวต บี ที เบียนะ มันคืออะไรนะ บี ที ศูนย์เจ็ดหรอ ที่เป็นแก๊งบริษัทก็ย่อมได้นะคะ คือหนูคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมาประกาศเพลงเร็วๆนี้แหละ แต่ว่าไม่ยังไม่รู้ว่าวันไหน ก็ รอดูนะ รอดูโชว์ของพวกเราได้เลยค่ะ
Battle เดี๋ยวประกาศเร็วนี้แล้วเราติดตามเพิ่มเติมนะคะ ว่าเพลงอะไรต่อเพิ่มเติมนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก <laughs> โชว์น้องแต่ละคนที่เลือกเพลงมาเนี่ยนะ มีบางเพลงที่เชอแบบ เธอจะทำโชว์ยังไงนะ ขอขอลุกขึ้นยืนได้ไหมคะเจ้าของต้นคิดอะเพลงนั้นอะ อยาก spoil ไหมคะอยาก spoil ไหมคะว่าตัวเองเลือกเพลงอะไร
เพลงที่คาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ ไม่เคยมีใครโชว์เพลงนี้มาก่อนด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ไม่รู้ใช่ไหมรู้ยัง
ไม่รู้
เฮ้ยเราชมเลย Kaofrang เป็นคนต้นคิดทุกคนคาดหวังได้
ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องคาดหวัง คือพูดไปงั้นแหละมันไม่มีอะไรเลยทุกคนจริงๆแล้วอะคือทุกคนคิดว่าหนูกับพีคกับเกดจะ <laughs> อาจจะเอ้ยไม่อยากพูดไม่อยากพูดไม่เอาฉันไม่พูดเดี๋ยวมันจะ spoil คืองี้นะคือ ไม่ใช่ว่าทุกโชว์จะได้แสดงนะทุกคนต้องเป็น top ห้าเท่านั้นนะถึงจะได้แสดง <laughs> แบบคือถึงแม้ทุกคนรู้เพลงไปอะทุกคนก็อาจจะไม่ได้ดูถ้าแบบถ้าคะแนนไม่ถึง <laughs> top ห้านึกออกปะโหวตมีโหวตเยอะเลย คือแบบคนข้างนอกอาจจะงงๆ ต้องอ่านกติกาดีๆนะทุกคนมีหลายแบบหลายหลายประเภท <laughs> อืมจำไม่ได้ว่าปีที่แล้วอะซ้อมซ้อมแบบตอนรู้ผลแล้ว ใช่ไหมใช่สิ ไม่งั้นจะซ้อมได้ยังไง ก็เลยคิดว่าแสดงว่าเราต้องรู้ผลก่อนแฟนคลับ เพื่อที่จะว่าจะได้ซ้อมเฉพาะโชว์นั้นๆหรือว่าเขาจะให้เราซ้อมทุกเพลงเลย แล้วก็ลุ้นหน้างานว่าใครจะได้ขึ้น ซึ่งหนูว่าไม่น่า น่าจะต้องเป็นแบบรู้ผลก่อน เพราะปีที่แล้วก็รู้ผลก่อน แล้วก็ซ้อม run โชว์ เพราะเขาต้องรู้ผลก่อนถูกแล้วล่ะ <laughs> แล้วเขาก็ต้องแล้วเขาก็ต้องแบ่งคน อย่างปีที่แล้วหนูก็ได้ขึ้นเพลง สามร้อยหกสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษคือเขาก็จะสลับเขาเรียกอะไรเวียน member กันไปเต้นอะไรอย่างนี้ อืม รู้ก่อนไหมครับ โห ไม่สนุกกะสิ ถ้ารู้ก่อนมันก็จะแบบคันปากอะมันก็จะแบบอ้า อยากจะบอก นั่นแหละค่ะ ดนสดไม่ต้องซ้อม ไม่ได้พี่ รู้สึกว่า skill เรายังคงต้องซ้อมอยู่เพื่อที่เพื่อความเป๊ะ คือถามว่า ถามว่าโดนสดมันก็จะแอบน่ากลัวไปหน่อย ซ้อมไว้ก็ดีกว่าค่ะ อะไรนะคะ พี่เหน่บอกจะโหวตให้ คืองงมาก มีแต่คนจะโหวตให้ คือรออยู่นะโหวตจริง ๆ ด้วยนะ โอเคปะ แบบปามี่ก็บอกว่าจะโหวตให้ คือเริ่มแบบกลัวแล้ว เริ่มกลัวแล้วแบบ เฮ้ย มันจะได้โชว์นะเนี่ยจริงๆแล้วบ้า มีตั้งเขาเรียกอะไรคู่แข่งค่อนข้างเยอะ คู่แข่งค่อนข้างเยอะ น้องเกช่วยดูแลไหมครับ น้องเกรู้หรือยังว่าหนูไม่สบาย ถามแค่นี้ น้องเกกำลังซุ่มซ้อม บี ที อย่างหนักหน่วงค่ะ คือเมื่อวานหนูก็นอนใช่ป่ะนอน เพราะว่าหนูกินยาแล้วหนูก็ง่วงแล้วหนูก็นอนแล้วหนูก็ตื่นตื่นเพราะว่าพีคเข้ามาที่ห้อง แล้วหนูก็นอนฟืดฟัดแบบ แบบน้ำมูกมันจะไหลไงหนูก็ฟืดฟัดฟืดฟัดพีคบอก พี่ฟางอย่านอนร้องไห้หนูก็แบบ ไม่ได้ร้องไห้เป็นหวัด
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.